สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ทุกคนหมานเฮงปังกันอยู่บ่จ้า ใครไหวไปต่อนะคะ ทุกคน แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ หลายๆ สูตรรวมกันก็พอได้กรี๊ดได้กราดนะคะ นี่แหละค่ะ สูตรพวกนี้แหละค่ะ หลายๆ สูตรนะคะ ทุกคน มันมาทิศทางนี้กันหมดเลยนะคะ จึ้งจริงๆ เนาะ มาจริงๆ นะคะ ทุกคน 2252 นะคะ บ้า เกือบไม่ได้ปิดซอยเลี้ยงบ่ค่ะ 51 <laughs> ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะคะ ทุกคน แอดบอกแล้วบ่ใส่ก็ใกล้เคียงค่ะ เดี๋ยวงวดหน้านะคะ แอดจะรีบทำให้นะคะ ว่าแอดชอบตัวไหน <laughs> FC จะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ <laughs> หรือว่าตัวใดที่แอดมักบ่ ห้ามชอบตัวที่ออกบ่ค่ะ ข่อยฟัน 51 มา 52 ข่อยฟัน 21 มา 22 เห็นบ่ รางวัลข้างเคียงนะคะ มาจริงๆ นะคะ ทุกคน ว่าแล้วมันต้องเบิ้ลนะคะ ทุกคน เพราะว่าหลายๆ สูตรทำไมมันโซนทางนี้เนาะ แต่ว่า 2 3 4 นี่ชนกันเยอะมากนะคะ เข้าจริงๆ นะคะ มา 22 นะคะ เต็มๆ บนล่างเลยนะคะ ทุกคน ตรงๆ เลยเนาะ งวดก่อนนี่ก็เข้า 54 นะคะ งวดนี้มันก็เหมาตารางนะคะ ส่วนมากเป็นตารางแล้วก็เลขเด่นนะคะ งวดหน้านะคะ อย่าลืมมารับชมรับฟังเด้อทุกคน เข้าดีดีค่ะ เสียดายตารางไม่แตกนะคะ ตารางเนาะ ตารางไม่แตกนะคะ ตารางไม่แตก 252 นะคะ มันเอา 5 มาใส่ไม่ได้นะคะ เออ นี่เนาะทุกคน อึนมึนงงอยู่นะคะ อึนมึนงงอยู่เนาะ กำลังดูอยู่นะคะ ทุกคน อ้าว นี่เนาะ นี่นะคะ ไปออกฮานอยแล้วนะคะ 321 นอยนะคะ เอ้า ขอให้มานะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ให้ได้ทุนรัฐบาลคืนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย แอดก็เหลือไม่เท่าไหร่ค่ะ เหลือไก่สองไม้หมานะคะ โอ้ย ไปหลายตัวนะคะ สามตัวไม่ถูกนะคะ สามตัวไม่ถูก เอาไปจ่าย 51 ค่ะ โอ้ เสียดายเนาะ เลขดังก็ไม่มานะคะ ดวงเฮาบ่มีค่ะ ทุกคน ออกแบบนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ก็ยังโชคดีค่ะ ยังได้นะคะ เลขนั่นเลขนี่มาจับใส่กัน นี่แหละค่ะ เห็นของเลขแม่ให้นะคะ พอดีนะคะ แอดก็ว่าอยู่มันจะออกแบบบ้าๆ บอๆ นะคะ มันออกอีหลีเบิ้ลค่ะ 22 นะคะ 22 นี่เป็นเลขที่ออกยากมากนะคะ รัฐบาลไทย เพราะว่าแอดพากันซื้อตลอดไม่ออกนะคะ โอ้ แฟนแอดเป็นพระเอก <laughs> แฟนแอดเป็นพระเอกค่ะ เอ้ย ข่อยก็ไปยากแต่นำแถว 51 พุ้นล่ะค่ะ โอ้ แต่มันก็น่าลุ้นนะคะ 52 นะคะ เพราะว่าในสูตรของเรามีหมดเนาะ อ่ะ สู้กันต่อนะคะ แอดเป็นกำลังใจให้ อ่ะ มาเอารายวันของเรานะคะ รายวันสายหงสายหุ้นนะคะ นี่ให้ดูนะคะ ก็มีแนวทางดาวอาจารย์ปัญญานะคะ แนวทางอื่นๆนะคะ แอดก็ลงไม่ไหวนะคะ ทุกคน เป็นแนวทางรวมนะคะ ฮานอยก็มีให้ดูเนาะ อ่ะ ลองดูค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกแนวทางนะคะ นี่ สี่ลาวเช้านะคะ มันเป็นแนวทางรวมๆนะคะ เป็นเด่นรวมๆก็ โอ้ เด่นก็เดินดีอยู่ด้วยค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ เมื่อคืนนี้เข้าเต็มๆเลยนะคะ 5005 นะคะ เลิศเนาะ วิลิศมาหรา เสมียนแตน 22 นี่ไปไทยเลยนะคะ แอดเห็นแล้วนี่ เนี่ยแหละค่ะ มาดูในนี้แหละ อ้าว แอดว่าทำไม 22 มันชนกันเยอะจัง อาจารย์ปัญญาก็ให้กันเบิ้ล 22 อันนี้ก็มี อันในนั้นก็มี 22 เนาะ แล้วก็เลขแม่ให้มาก็ 22 แอดก็เลยว่า เอ้า คือมีแต่ 22 วะ สงสัยจะมาเลขรถแล้วนะคะ โอ้ ถ้าเป็น 323 นี่ได้เฮกันเลยเนาะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ มาดูกันนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวสายสอยดาวคืนนี้เนาะ มีสูตรแอด มีสูตรอาจารย์ปัญญานะคะ ของแอดเป็นสูตรรวมนะคะ ไปได้ทุกดาวเลยนะคะ แต่จะเข้าไหมไม่รู้นะคะ ใครชอบด้วยก็อัดเลยค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่อัดเนาะ มาดูกันนะคะทุกคน 890 นะคะ สี่ลาวเช้านะคะ พรุ่งนี้นะคะ 82 83 84 92 93 94 02 03 04 นะคะทุกคน อันนี้ตารางก็ 802 นะคะ 9173 นะคะ 802 9173 ค่ะทุกคน สายสอยดาวคืนนี้นะคะ เน้นหุ้นดาวโจนส์นะคะ เด่น 012 นะคะ 05 06 07 08 นะคะ 15 16 17 18 25 26 27 28 นะคะ 0269 นะคะ 157 นะคะ 0269157 นะคะ แคปเลยนะคะทุกคนนะ 22 โอ้ ถ้ามา 23 นี่เจ้ามือสิบ่เจ๊งบ่คะ ถ้าสมมุติว่ามันออก 23 แล้วมันจะไปออกลาวพัฒนาหรือ 23 อันเลขวิ่งแม่ให้ 2 ก็ออกหมดล่ะค่ะ ทั้งไทยทั้งฮานอยนะคะ <laughs> ฮอดลาวบ่น้อทุกคน ก็ยังว่าไปซื้อไก่ย่างก็ได้ อันผีบ้าบอกเลขมา โอ้ย ก็จะแม่นเนาะ <laughs> เอานี่นะคะ แคปเอาค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อกับเล่นทั้งวันของแอดนะคะ เล่นทั้งวันนี่นะคะทุกคน เล่นทั้งวัน วันกันเบิ้ลกันหามเลยนะคะทุกคน เด่น 890 นะคะ 8 87 88 89 97 96 99 นะคะ 07 08 09 นะคะทุกคน 87 88 89 80 นะคะ 97 96 67 90 นะคะทุกคน 06 07 08 00 นะคะ 16 17 18 19 นะคะทุกคน 8019672 นะคะ 8019672 ค่ะทุกคน นี่เนาะ เลขธูปนะคะ เลขธูปนี่แอดก็แปลงเลขธูปนะคะ ก็แปลงมั่วๆ ตัวๆ ของแอดนี่แหละค่ะ ใครชอบด้วยก็จัดนะคะนี่ 132 นี่ออกฮานอยแล้วนะคะ ออกฮานอยแล้วนะคะ โอ้ น่าลุ้นอยู่นะคะ อันนี้ก็ไปออกไทยแล้วเนาะ นี่ค่ะ แอดจะชอบแปลงเป็นเบิ้ลนะคะ ชอบแปลงให้มันเป็นเบิ้ลเวลาธูปให้นะคะ แปลงจากตัวเลขนะคะ ก็จะได้ 00 11 22 นี่แหละค่ะ ไม่พลาดนะคะทุกคนเนาะ เฮ้ย ปกติแฟนแอดมันไม่ซื้อเบิ้ลนะคะ มันนึกยังไงมันซื้อเบิ้ล มันบอกว่า เมื่อวานนี้แอดได้ยินมันพูดอยู่นะคะ ตอนแรกแอดก็ว่าจะไม่จัดนะคะ อีเลขรถ พอมาดูเลขไอ้นี่แล้ว เอ๊ะ มันปิดหมดเลยเนาะ แฟนบอกว่า โอ้ย ถูกหวยน้อย จะพาหมาไปทำหมันว่าซั่น แอดก็ เอ๊ะ ปกติมันไม่เคยพูดอย่างนี้นะว่า มาจริงๆ ค่ะทุกคน <laughs> มาจริงๆ ปกติมันไม่ค่อยเห็นมันจะพูดอะไรอย่างเงี้ย ปกติมันจัดมันก็จัดเลย แต่มันบอกว่า โอ้ ถูกเลขหน่อยเด้อ จะพาหมาไปทำหมัน มันว่า <laughs> แอดก็ เฮ้ย ตัวไหน มันก็บอกว่าเลขรถว่าซั่น มันว่าจั่งซี้เนาะ แอดก็เลขรถมันอิหยังเนาะบาดนี้ คนมันสิถืกแล้วเนาะ เขาเจ้า เขาก็ถืกของเขาไปแล้ว มันก็ได้เงินพาหมามันไปเฮ็ดหมันแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้ให้เมียนะคะ ให้หมา ค่ายา ค่าเฮ็ดหมันหมานะคะทุกคน สิโตนจักบาทบุ แพงนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าไปทำแบบข้างนอกมันก็น่ากลัวเนาะ กลัวมันตายนะคะ เคยไปทำแล้วหมาตาย เอานี่นะคะทุกคนเนาะ มาดูดาวของเรานะคะ คาแต่โสค่ะทุกคน คาแต่เว้า คิดว่าเจ้าของไลฟ์สดบ่จัก เด่น 3 4 นะคะ ดาววีคืนนี้นะคะ จัดไปค่ะ 38 39 30 นะคะ 48 49 40 นะคะทุกคน เน้น 38 48 นะคะ ระวัง 48 เด้อ นี่บ่แม่นเจ้าที่ซุกมือบ่เนาะ 139 148 นะคะ 239 248 นะคะ ทุกคน เด่นนะคะ ลาวสตาร์พรุ่งนี้นะคะ อันนี้ของคืนนี้เด้อค่ะ มื้อแลงนี่ 89 นะคะ 83 84 85 93 94 95 นะคะ ทุกคน เน้น 94 95 โอ้ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกท่านเด้อ สวัสดีค่ะ